ใส่มายองเนสลงไปเลยจ้า และตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ วันนี้เรามาปิกนิกนอกบ้านกันค่ะ โอ้ บีบเข้าไป บีบเข้าไป อืม นี่เลย เป็นหย่อมๆ <laughs> เกลี่ยเลยจ้า เกลี่ย โอ้ย สุกสักที ได้กินสักที อืม ควันขโมงโฉงเฉงเลย เอาเบอร์เกอร์ใส่เลยจ้า ผักใส่ไปด้วย tomato ไก่ฉันไหม้แล้วมั้ง ไก่ฉันไหม้แล้วเธอ นี่เลยจ้า เบอร์เกอร์ของลุงจ้า หนีบใส่เลยจ้า ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นของแม่บ้านนะคะ
Nope, right. Wrong order.
Wrong order. <laughs> เสร็จแล้วยัง ได้กินแล้วยัง โอ้โห อ่า ได้อีกแล้ว นี่อีกชิ้นหนึ่ง เราคนละอันนะจ๊ะ โอ้โห เบอร์เกอร์จ้า Home made ปิ้ง ปิ้ง โอ้โห คำใหญ่มาก อ๋ออ๋ออืม ขนมปังกรอบมาก
อือฮึ
อืมอืมอร่อย อืม ฟินเวอร์ อืม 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 อืมทิ้งไปเลย มันจะเก็บกินนะ อืม อร่อยมาก อืม